สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นวันนี้คลิปนี้นะคะแปลว่านี่เป็นดวงของคุณนะคะคุณถึงได้ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะแล้วก็มาดูมารับพลังงานกันว่าไพ่อยากส่งพลังงานอะไรถึงคุณนะบอกแบบนี้ก่อนว่าก่อนอื่นเนี่ยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะอ๋อพลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะตั้งจิตอธิษฐานในใจเลยแล้วเลือกไพ่ในใจว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะต่อหน้าเห็นเห็นกันเลยนะมาดูพลังงานกันพี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าพลังงานของไพ่จะออกอะไรนะคะเลือกกันไว้แล้วใช่ไหมไพ่ในใจอ่ะมาดูกันสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งว่าวันนี้ได้เงินนะใครรอคอยเงินอยู่วันนี้คุณได้เงินเงินก้อนได้หยิบเงินแสนเงินเงินหมื่นไปปลายเลยแหละนะถ้าใครแบบหลักพันก็หลักพันไปปลายนะคะวันนี้ขอให้โชคดีนะคะมีดวงมีโชคเกี่ยวเรื่องการเงินจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเรื่องการเงินรอคอยคำตอบเรื่องการเงินได้นะคะขอความช่วยเหลือกับใครเรื่องการเงินวันนี้คุณได้คำตอบที่ดีนะคะอาจจะมีการลงทุนลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่ก็จะเห็นกำไรหรือวันนี้ค้าขายถือว่าเห็นกำไรแบบ ตูมตามเลยทีเดียวและเห็นได้เงินก้อนนะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีความสำเร็จเรื่องการเงินเลยนะคะใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ค่ะโอเคตอนนี้มาดูใบที่สองกันพลังงานของใบที่สองว้าวอัศวินเหรียญอีกแล้วการเงินอีกแล้วใบที่สองนะคะก็หมายความว่าวันนี้คุณรอคอยเงินได้เงินนะคะแล้วเงินอันเนี้ยมันขึ้นไพ่ King of the Pentacle เนาะแปลว่าการเงินจะได้เงินจากคนรักเออจะได้เงินจากคนอุปถัมภ์ได้เงินจากคนที่ช่วยเหลือเราการเงินจะได้มาจากคำพูดก็แล้วกันถ้าค้าขายก็ถือว่าค้าขายดีแต่มันจะเด่นเรื่องความรักอันเนี้ยถ้าลองเงินโอนแฟนโอนจากทางไกลต่างประเทศคุณจะได้เงินเป็นเงินที่แบบว่าจะโอนให้จะ support เราอะไรเงี้ยคุณจะได้แล้วก็เหมือนเป็นแบบเรื่องความรักแฟนคนรู้จักหรือเขา support เราเงี้ยคุณได้อย่างแน่นอนคุณจะได้เงินจากเขาถ้าเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้นะอะไรเงี้ยคุณจะได้รับเงินก้อนนี้นะโดยเฉพาะเรื่องความรักหรือความเสน่หามันว้าวมากๆเลยนะคะค่ะโอเคสำหรับใบนี้ถ้าใครรับคำทำนายนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้เกิดขึ้นกับคุณจริงภายในสามวันเจ็ดวันนี้นะคะโอเคใบถัดไปเลยใบที่สามนะคะ สำหรับคนเลือกไพ่ใบที่สอง สามโอ้ได้ไพ่ราชาถ้วย คนที่สามเนี่ยบอกก่อนว่าวันนี้เอ่อวันนี้คุณอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวเรื่องความรักก็แล้วกันวันนี้ความรักโดดเด่นอยากพูดอยากคุยอะไรกับแฟนวันนี้คุยได้เลยนะแฟนจะตามใจคุณเป็นพิเศษเอาใจคุณเป็นพิเศษแล้วก็เอ่อวันนี้คุณจะคุยจะขออะไรกับเขาก็ได้อะเขาจะตามใจคุณแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ความรักของคุณแฟนแบบค่อนข้างจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษปกติจะแบบหงุดหงิดนู่นนี่นั่นแต่วันนี้จะแบบเป็นง่ายๆชิลๆอารมณ์ดีแล้วดูเป็นห่วงเป็นใยเราดูแบบอยากทำอะไรเพื่อเราในวันนี้แล้ววันนี้ความรักเหมือนแบบจะต้องเจอกันแล้วจะต้องตัดสินใจพูดคุยอะไรให้ให้พูดไปเหอะคุยไปเหอะเพราะว่าเขาจะรับฟังคุณในวันนี้นะสำหรับคนโสดวันนี้ถ้าต้องออกเดทหรืออะไร คุณจะได้ออกเดทกับผู้ชายที่ดีแล้วว้าวๆสำหรับคุณมากนี่สำหรับคนโสดนะนะคะ ก็ขอให้คุณพบรักที่ดีความรักที่ดีก็แล้วกันเพราะไพ่ใบนี้เด่นเรื่องความรักมากๆนะคะ และใครที่ทะเลาะมีปัญหากันอยู่ สองสาม วันที่ผ่านมาแฟนจะง้อแล้วก็กลับมาคืนดีกับคุณนะค่ะโอเคสำหรับไพ่สามใบพี่หมอก็ผ่านจบไปแล้วเนาะทั้งสามใบถ้าใครรู้สึกว่าชอบพลังงานนี้นะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปได้ เพราะว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ